สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวลาวพอกะเทินนะคะ วันนี้อุดจะมาทำขนมจีนน้ำยาปูปักษ์ใต้ค่ะ ก่อนอื่นก็มาตำเครื่องก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ พริกแห้ง ก็กระชาย ขมิ้น กระเทียมค่ะ ตำนี่ก่อนจากนั้นใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกค่ะ น้ำยาปักษ์ใต้ต้องเน้นเผ็ดนะคะ แล้วก็ตำต่อให้ละเอียดค่ะ ต้องหาอะไรมาลองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบห้องข้างล่างค่ะ จะหนวกหูจากนั้น <laughs> จากนั้นใส่หอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะ เดี๋ยวตำต่อจนละเอียดเลยนะคะทีนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทำน้ำยาเลยนะคะ แล้วเราก็โขลกพริกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเอาพริกมาผัดก่อนค่ะผัดให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็ใส่กะทิค่ะ โขลกก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนใช้เครื่องปั่น แต่โขลกเอานี่ก็จะหอมกว่าใช้เครื่องปั่นนะคะ นั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่เกลือเล็กน้อยค่ะใส่น้ำปลาค่ะ เติมกะทิลงไปเพิ่ม กะทินี่คั้นเองนะคะ จะได้มีสี เดือดและใส่เนื้อปูลงไปค่ะ ปูนี้แม่ย่าให้มานะคะ ตอนไป เที่ยวหาปีใหม่ นะคะ อย่างข้นเลย เครื่อง เทศเต็มๆ หอมมากๆ เดี๋ยวชิมดูกัน อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติบอกเลยว่าสุดยอด เผ็ดนำ กลมกล่อมพอดีเลย อืม กันเชียงปู เต็มเต็ม เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาปูก็เสร็จแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็มีขนมจีน ขนมจีนนี่เอาไปนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะ เราต้อง ทำการนึ่งก่อนค่ะ ให้มันร้อนแล้วค่อยเอามาทานนะคะ ผักก็จะมีถั่วพู ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี ใบแมงลัก ถั่วงอก แล้วก็ เอ่อ อะไร หัวปลี ผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองนี่คือดองเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็พริกทอดค่ะ พริกทอด นะคะ น่าทานไหมคะ กลิ่นแบบว่าหอมหวนมากๆ ควัน แซ่บๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องสาวลาวพอกะเทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ